พี่จะพาน้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นละบิดเป็นเป็นเป็นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบิดสักร้อยยี่สิบบิดร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจถึงรถพี่ไม่แรงแต่ไม่ยอมไม่ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกงขอให้น้องเข้าใจพี่จะพาน้องสาวละบิดแว่นแว่นแว่นละบิดเป็นเป็นเป็น มารบลูกรักกับเราสองคน
ชวนแม่นวลน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่นวลน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะดีใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์ น้องซ้อนพี่บิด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  น้อง